อย่างยิ่ง ที่ได้กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
กับมือที่ เปิดงานโครงการ
จัดงานประเพณีท้องถิ่นตักบาตรข้าวกระยาสารท ประจำปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้กับผมขอเรียนรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานประเพณีท้องถิ่นตักบาตรข้าวกระยาสารทในครั้งนี้ ดังต่อไปนี้ การจัดงานโครงการ ประเพณีท้องถิ่นบุญตักบาตรข้าวกระยาสารท บ้านเหล่าหัวภูสนามชัย กำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 11 ณ ลานวัดไทยเจริญบ้านเหล่าหัวภู ซึ่งทางเทศบาลตำบลกกกุงได้เล็งเห็นว่า งานประเพณีท้องถิ่น เป็นประเพณีที่ควรแก่การ ส่งเสริมและอนุรักษ์ให้ลูกหลานได้สืบทอด ต่อไป ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวบ้านเหล่าหัวภูสนามชัย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกกุง พนักงานเทศบาลตำบลกกกุง และพี่น้องชาวตำบลกกกุงทุกท่านที่ได้ร่วมดำเนินการเตรียมงานโครงการดังกล่าว เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประมวลพลอาสา นายกเทศมนตรีตำบลกกกุง ได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดงานประเพณีท้องถิ่น ตักบาตรข้าวกระยาสารทประจำปีงบประมาณ 2566 ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่าน พรทิพาชัยรัตน์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านรองท่านสมาชิก ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านคุณพ่อคุณแม่ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่เห็นหน้าพี่น้อง มาร่วมทำบุญ ตักบาตรข้าวกระยาสารทนะครับ ซึ่งเฮากับว่าได้เห็นมา 2-3 ปีแล้ว ซึ่งมันมีโรคโควิดเข้ามานะครับพอโควิดซาไปเฮาก็เริ่มประเพณีท้องถิ่นมาให้พี่ให้น้อง ได้ตุ่มได้โฮม ได้มาเฮ็ดงานร่วมกันนะครับอย่างเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มีการขัวข้าวตอกแตก เพื่อนำนักเรียนนำลูกนำหลานมาเบิ่งให้รู้จักว่าให้รู้จักว่าการ เฮ็ดข้าวกระยาสารทเป็นจังไดขั้นตอนวิธีการเป็นจังไดเพื่อให้ลูกให้หลานเฮาที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ให้ได้ เฮ็ดให้ได้เห็นให้ได้ปฏิบัติ นะครับสืบทอดของเฮาไป นะครับซึ่งทางเทศบาลตำบลโคกกุงเฮาก็ มีงบประมาณบ่หลายนะครับก็ได้มาซอยเพิ่น10,000 10,000 บาทนะครับแต่ก่อนก็ได้ซอยหลายแต่ว่า กฎหมายระเบียบต่างๆ มันจะบีบบังคับเข้ามานะครับ ก็อย่างน้อยๆ พี่น้องมีความฮักความแพงความสามัคคีกันอยู่แล้ว สมัยก่อนนี่บ่ได้มีองค์กรเข้ามาซ่อยนะครับ งานที่เฮาประเพณีทุกอย่างมีแต่พี่น้องเฮาร่วมแรงร่วมใจกัน อันนี้ก็พอมีมา หน่วยงานก็มาซ่อย บางขนาดมันก็ได้ซ่อย ซ่อยหน่อยซ่อยหลาย มันขึ้นอยู่กับระเบียบว่าเฮาสิใส่ สามารถใส่เงินไปได้จั่งใดนะครับ ก็ชี้แจงให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆ น้องๆ ได้เข้าใจ ยังบ่ยังก็ตามนะครับ ทางเทศบาลตำบลกกกุงเฮานะครับ แต่ประเพณีทุกหม่องครับที่ไป ซึ่งเฮาเพิ่งจะเริ่มเปิดในปีนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็คงสิยังตักบาตรพระเจ้าใหญ่บ้านหนองยางนะครับ ก็คงสิเสร็จสิ้นสำหรับโกนเขาที่บ้านกกกุง ปีนี้เพิ่นบ่ได้เอา เพราะว่าเพิ่นมีกฐินใกล้เคียงกัน ก็แล้วแต่สะดวกของพี่ของน้องนะครับ ซึ่งในการจัดทำงานประเพณีต่างๆ เนี่ย เฮาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอนุรักษ์ให้ลูกให้หลานเฮานะครับ ได้เบิ่งได้แยงทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อลูกเพื่อหลานเฮานะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ผู้นำ แล้วก็ผู้นำหมู่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่ได้ซอยกันนะครับ จัดเตรียมสถานที่ เตรียมอาหารการอยู่การกิน เตรียมกำลังแรงกายแรงทรัพย์นะครับ ซอยกันบริจาคนะครับ เพื่อที่ใส่ในงานนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณท่านหลายๆ นะครับ บัดนี้ได้เวลาแล้วนะครับ ก็จะทำการเปิดประเพณีท้องถิ่นบุญเข้ากระยาสารทของบ้านเหล่าภูสนามชัย ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ อันดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญท่านพรทิพานะครับผม